ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ครับ ผมแท็กซี่ดำเนินรายการนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องดินนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือปัจจัยเกี่ยวกับทางด้านชีววิทยาของดินนะครับ คุณสมบัติด้านนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนักนะครับ แต่ผมมองมองว่ามันเป็นความสำคัญที่สำคัญมากเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเรามองแต่องค์ประกอบทางเคมีนะครับ ปุ๋ยต้องใส่ให้พอนะครับ หรือ เรื่องค่า พี เอช อะไรที่เรามองกันนะครับ หรือแม้กระทั่งความชื้นในดินนะครับ ที่เป็นเรื่องของทางฟิสิกส์นะครับ หรือทางด้านอินทรีย์วัตถุนะครับ ที่ทำให้ดินนั้น มีโครงสร้างที่ดีนะครับ พอมาถึงเรื่องหัวข้อทางชีววิทยาของดินนะครับ หลายๆองค์ประกอบจะมาเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้เลยนะครับ ให้นึกง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมบอกอธิบายคร่าวๆง่ายๆ ก็คือดินดีนะครับ ก็คือดินที่มีชีวิตนะครับ ดินที่มีชีวิตก็คือมีสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องมีเนาะ อย่างน้อยก็คือสัตว์ มีพืช มีแมลง แล้วก็มีในเรื่องของเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ คราวนี้เราก็ค่อยมาดูอีกทีนึงว่าทั้งสัตว์แมลงพืชนะครับ หรือจุลินทรีย์ตรงนั้นเป็นประโยชน์แก่พืชที่เราปลูกไหมนะ เราได้พูดในในส่วนของ ในแง่ของการที่เราจะนำมาทำการเกษตรนะครับ อย่างที่ผมบอก มีสัตว์มีอะไรบ้างนะครับ ในดินแน่นอนครับต้องมีสัตว์หลากหลายเลย ไส้เดือนดินเนี่ยนะครับ เป็นตัวดัชนีชี้วัดที่ดีมากนะครับ หรือจะเป็น สัตว์อย่างอื่น เช่นหนูตัวตุนอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะต้องมีในพื้นที่บ้างนะครับ มันแสดงถึงระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหารกันนะครับ หรือถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ ดินที่เราปลูกพืชนะครับ ถ้าเกิด มีวัชพืชขึ้น แสดงว่าดินนั้นก็ดีระดับหนึ่ง มีธาตุอาหารแน่นอน มีความชื้นแน่นอน วัชพืชถึงขึ้นได้นะครับ แสดงว่าดินนั้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเอามาทำการเกษตรได้นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ ในส่วนของแมลงนะครับ ตัวเล็กๆมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงในดินตัวต่างๆนะครับ จะเป็นด้วง เป็นปลวก เป็นอะไรพวกนี้มีความสำคัญมากนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะ ควบคุมนะครับ ประชากรยังไงไม่ให้มีผลต่อพืชที่เราปลูก อันนั้นก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องมาใช้ ในเรื่องของสารเคมีหรือ วิธีเขตกรรมอื่นๆที่จะมาจัดการให้ศัตรูพืชของเราไม่สามารถที่จะมารบกวนที่พืชที่เราปลูกได้นะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันไปตาม ปัจจัยการผลิตนะครับ ส่วนเรื่องของ จุลินทรีย์อย่างที่ผมบอกจุลินทรีย์เนี่ยมันมีทั้งมีประโยชน์และก็มีโทษนะครับถ้าตัวที่มีโทษก็คือก่อให้เกิดโรครากพืชนะครับพวกนี้ ก็จะมีหลายเชื้อที่อยู่ในดินนะครับที่ผมได้อธิบายไปบ้างแล้วนะครับเชื้อรากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินนะครับหรือจะเป็นพวก ราน้ำค้างอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ในดินบ้างนะครับแต่ถ้าเรามีระบบนิเวศที่ดีนะครับเรามีการใส่อินทรีย์วัตถุหรือว่าดูแลเรื่องความชื้นถูกต้องนะครับหรือว่ามีการทำการระบายน้ำได้ถูกต้องตามหลักการทั้งเคมีและทั้งฟิสิกส์มาอย่างถูกต้องแล้วนะครับใส่อินทรีย์วัตถุลงไปแล้วเนี่ยนะครับพวกเนี้ยมันก็จะไปทำให้เรื่องจุลินทรีย์ที่ดีนะครับก็มีความแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มาควบคุมประชากรหรือจำนวนของจุลินทรีย์ที่อาจจะก่อโรคได้นะครับหรือบางครั้งเราก็เองเราก็ต้องมีการเติมปัจจัยการผลิตที่เป็นเรื่องของเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่เป็นเชื้อลงทางดินได้บางคนก็ใช้พวกกลุ่ม เชื้อประเภทไตรโคโดมาอะไรพวกนี้นะครับก็เข้าไปควบคุมพวกเชื้อที่ ก่อเกิดโรคได้นะครับก็ได้หลายชนิดนะครับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรา ใส่ธาตุอาหารนะครับหรืออินทรีย์วัตถุอะไรลงไปแล้วนะครับตามหลักการทั้งเคมีและ ฟิสิกส์แล้วนะครับมันจะไปมีผลนะครับเมื่อมีอาหารลงไปเนี่ยเชื้อจุลินทรีย์นะครับหรือใบไม้นะครับได้เป็นแหล่งพลังงานนะครับได้คาร์บอนและได้ความชื้นนะครับหรือว่าได้โปรตีนในการที่จะเอามาใช้เป็นอาหารของพวกเขาเขาเองเขาก็จะทำงานแบ่งเซลล์ออกมาแล้วก็ เขาเรียกว่า ขยายตัวนะครับเพื่อที่จะย่อยสลายธาตุอาหารนะครับในในรูปที่เป็นอินทรีย์ให้เปลี่ยนมาเป็นรูปที่เป็น อนินทรีย์หรือรูปเคมีที่พืชสามารถดูดได้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมเองก็อาจจะมาพูดเรื่อง สารอินทรีย์และสารอนินทรีย์นะครับเพื่อให้เข้าใจกันนิดนึงบางคนบอกว่าปลูกพืชใช้เคมีนะครับมีปัญหาไม่ชอบนะครับหรือว่าต้องการเป็นอินทรีย์จ๋าเลยเดี๋ยวจะได้เข้าใจกันว่าจริงๆแล้วมีความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนกันนะครับทำให้หลายๆคนยังยังไม่เข้าใจในการปลูกพืชมากนักบางคนต่อต้านเลยไม่ใช้อินทรีย์ไม่ใช้เคมีเลยก็มีนะครับอินทรีย์จ๋าเลยก็มีนะครับหรือบางคนใช้แบบควบคู่นะครับถ้าก็แบบเข้าใจว่า ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันคืออะไรปุ๋ย อินทรีย์คืออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วนะความคลาดเคลื่อนตรงนี้ มันทำให้เราเข้าใจผิด ในการ เห็นเกษตรกรปลูกพืชโดยใช้สารเคมีนะครับจริงๆแล้ว สารเคมีหรือสารอนินทรีย์นะครับตรงนี้มันมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องปุ๋ยนะครับแต่มันไปสัมพันธ์กับพวกกลุ่มสารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงด้วยมันทำให้เกิดความสับสนนะครับทำให้คนเขาเรียกว่าต่อต้านหรือ ไม่ชอบที่จะเห็น เกษตรกรใช้เคมีในการที่ผลิตพืชอาหารให้เราทานกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมาอธิบายเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นนะครับโอเคนะครับผมได้พูดเรื่องคุณสมบัติดินในเรื่องทั้งเคมีฟิสิกส์และชีวะไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับท่านใดที่ต้องการให้ผมขยายความหรือต้องการ เรียกความเข้าใจในเชิงลึกหรือข้อมูลที่มากกว่านี้นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ได้เลยนะครับผมก็จะดำเนินการตอบให้เช่นเคยนะครับ โอเคนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็สามารถกดแชร์ไปให้ได้ด้วยนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตรคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ